สวัสดีจ้า วันนี้มากินอาหารนอกบ้านค่ะ กินอาหารญี่ปุ่นจ้ะพี่น้อง โอ้โห ของกินเยอะแยะเลย อาหารญี่ปุ่นค่ะ ตรงนี้ไม่ได้เอาค่ะ ลูกสาวบอกไม่เอาตรงนี้กิน เขาบอกว่ามันไม่สด มันเอาไว้นานแล้ว ก็เลยไม่เอา ถ้าจะกินก็ต้องจิ้มในจอเนี้ย จะกินก็จิ้มในจอเนี้ยเอา ค่ะ ไปกินที่ห้างโซโก้ค่ะ ของกินเยอะแยะเลยพี่น้อง โอ้ย มาแล้ว กินไปเยอะแล้ว 咩嚟㗎？開過嚟睇。 ไปดูซิอะไร อ๋อ หมี่ หมี่ โอ้โห
海膽啊！
อ๋อ เม่น หอยเม่นกับหมี่จ้า นี่ก็จะเป็นกุ้งนะ ลูกสาวชอบกินกุ้งอันนี้ กินกุ้งก็จะเป็นไก่ มีเทมปุระ โอ้ มีแต่ดิบๆ จ้า จะกินสุกก็มี ลูกสาวกบน้อยจ้า เพิ่งมานั่งได้สักพักหนึ่งเลย ยังไม่นาน เพิ่งมาได้มานั่งสัก 10 นาทีได้ก็จะมากิน ค่ะ ขอเวลากินก่อนนะคะ ยังไม่อิ่มค่ะ ถ่ายให้ดูแค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า